กินปู
กินทะเล
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาอลิซ่าน้อยมาตกปูนะคะ ตกปูวันแรก
ถ้ามี
ถ้ามีนะ เป็นครั้งแรกของเราเลยนะที่จะตกปู ดูบรรยากาศ คนก็เยอะนะ อันนี้ก็อยู่ใกล้ที่ เขาเรียกอะไร ที่พักเราเนาะ ตรงนู้นก็จะเป็นเช่า ได้กลิ่นเหมือนปูเหมือนหอย
กลิ่นเหมือน
ซีฟู้ด ได้กลิ่นเกลือเนาะ ตกปูค่ะ อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ อย่ากัน
มันอยู่ตรงนั้น อยู่ดีๆ มันก็ไป
เออ มันได้กลิ่นแล้วมันก็ดึงเพื่อนมันมา
อือฮะ ระวัง
ให้มันมาสี่ห้าตัวก่อน ตกปูครั้งแรก พุ่นตางไปนั่งไอ้โขดทั้งหลังพุ่นจังไง ยื่นไม้สุดๆ ว้าย เอาอีกตาง เอาลงไปตามตาม เห็นไหม ไม่ต้องเดิน ไม่ต้องเดิน ได้ปูตัวหนึ่ง ตักเอา ตักเอา อย่าติง ตัวแรก
เนี่ยมึงนะ
จับตูดระวัง ได้สิเหียอยู่ เอ้ย ได้สอง ได้สอง ได้สองอันแล้ว
ไหน
ถ่ายเลย ว้าว เห็นไหม
Krabbe.
Ja.
หนูเอามาให้น้องถ่ายดิ ยืนดีดิ กี่ตัว
กี่ตัว
สาม
ใส่ใน ดูกล้องด้วยดูในกล้อง
สามอัน
ดูในกล้อง
สามสี่อัน
เออ สต็อปไว้ เออ สต็อปไว้ ทุกคนดูนี่ ปูมันดึง ปูมันดึง มันดึงเข้าไปในรูอะ
เนี่ยปูต้องจับอย่างเงี้ย
อุ้ย สองตัว ลิสกี้ จับเอามือ จับเอาเลย มัน เอาหนู ตกปูกันจ้า รอชมคลิปเต็มนะคะเพื่อนๆ ตกปูกันจ้า ตกปู นี่ ที่ขีบว่าท่านของเขาอ่ะ บรรยากาศตกปูค่ะ ผู้ช่วยก็นั่งขาวอากลากรอกินปูแล้วเนี่ย บรรยากาศ
น่ะ มันเหยียบเข้ามา เหยียบเข้าแม่ แม่ อุ้ยแม่ ปูเต็มอ่ะ ปูเต็มอ่ะ
เดี๋ยวมันสิตก ดังตึงตึง ได้แล้วเนาะ พู้นน่ะ เป็นได กำลังแซ่บ กำลังนัวพี่น้อง นี่กะปูฉัน จับค่ะ จับ จับปูค่ะ พี่น้อง สิเต็มแล้ว อะไรนี่ ปูหรือหอย เต็มแล้ว เต็มแล้ว ปูสนุกมากวันนี้ เอาแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้อง เอาแค่ถังนี้ก่อน เต็มแล้ว เต็มถังแล้วค่ะพี่น้อง ปิดก่อน มื้อหลังมาใหม่ค่ะ
ตัวหนึ่งไปไหน
ซ่อนเลย
อย่าเพิ่ง รออีกตัวหนึ่ง
ตื่นแม่ มันไม่มาแล้วตัวนั้นน่ะ พี่น้อง เป็นไง เป็นไงพี่น้อง ตกปู ปล่อยไหม ปล่อยไหม ปล่อย เอาลงน้ำ เอาลงน้ำ เดี๋ยวตัวนั้นสิตื่น บรรยากาศตกปูค่ะพี่น้องค่ะ ลมเย็นๆ ค่ะ คนกะหลายคือกัน เด็กน้อยก็กำลังมา สามารถตกปูได้ตลอดแนวเลยค่ะพี่น้อง เขาสิกั้นระหว่างทางนี้น้ำลึกกับทางนี้น้ำตื้นไว้คนเล่นค่ะ แต่เฮาก็ย่างตกปูนำขอบนี้ไปนำสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ สามารถไปได้เบิดจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งปูของเฮาเนาะทุกคน ว่าสิได้หลายปานใดพี่น้อง เป็นใด หลายบ่ หลายบ่ทุกคน มื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อน มื้อหลังมาใหม่จ้ะ เอาแค่นี้ก่อนเนาะทุกคน ตกเล่นๆ เอาไปต้มใส่ตู้ไว้จ้ะพี่น้องค่ะ ฮอดมื้อกลับก็พอดี ก็เอาไปเฮ็ดปูดองจ้ะทุกคน